วัดหนองกระดูกเนื้อก็ เป็นวัดที่ เพิ่งพัฒนานะในปี 2558 ก็มีการตั้ง ชมรมผู้สูงอายุ นะเกิดขึ้นในวัดเนื่องจากว่า วัดหนองกระดูกเนื้อเรามีผู้สูงอายุเนี่ยจำนวนมากที่มาทำบุญอยู่เราก็จึงได้เกิดการจัดตั้งชมรมร่มโพร่มไทรเกิดขึ้น ดังนั้นพระอาจารย์ก็มี กิจกรรมหนึ่งที่เป็นกิจกรรมสำคัญให้กับผู้สูงอายุก็คือเรื่องมิติของ จิตใจแล้วก็เรื่องของมิติของสุขภาพก็ได้มีการ ให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้ปฏิบัติธรรมแล้วก็ได้ออกกำลังกายนะเพื่อ ดูแลเรื่องของสุขภาพด้วยพอเมื่อดำเนินการต่อมาก็ในปี ได้มีโอกาสได้ไปเข้าอบรมนะหลักสูตรพระคีลานุปถากของจังหวัดนครสวรรค์นะรุ่นแรกเนาะก็ได้ผ่านการอบรมแล้วก็มีภารกิจ3อย่างที่ทางธรรมนูญที่เขียนเอาไว้ก็คือพระแข็งแรงวัดมั่นคงชุมชนเป็นสุข เนาะเราก็จึงได้มีการทำ กิจกรรมในด้านมิติของการส่งเสริมนะในการลงพื้นที่ชุมชนไปเยี่ยม ผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงผู้เปราะบางในชุมชนของเรานะว่าได้รับความเดือดร้อนหรือว่ามีปัญหาอะไรที่ทางวัดจะช่วยได้เราก็จึงมีการจัดตั้ง นักบริบาลจิตอาสาเกิดขึ้นใน วัดของเรานะที่จะไปพร้อมกับพระอาจารย์พระอาจารย์ก็ไปมอบของก็ มีนักบริบาลไปด้วยนะพอ เมื่อเกิดนั้นทางมหาลัยจุฬาลงกรณ์วิทยาลัยก็คือวิทยาเขตนครสวรรค์เนี่ย ได้เข้ามาจัดอบรมหลักสูตรนักบริบาลสร้างสุข นะก็จึงเกิดเป็น จุดศูนย์รวมว่าเราได้มีนักบริบาลเนี่ยจำนวน 40 ท่านในวัดของเรานะที่เราได้ทำงานอยู่แล้วมีพระคีลานุปถากที่เป็นพระคีลานุปถากเนี่ยจำนวน 5 รูปแล้วก็มี CG จำนวน 5 ท่านที่ดำเนินการดูแลในแต่ละเคสอยู่วัดหนองกระดูกเนื้อเราเป็นโรงเรียนพระยธรรมแผนกสามัญศึกษามีจำนวนพระภิกษุสามเณรจำนวน100 กว่ารูป ก็นี้ก็มีการเจ็บป่วยกันเกิดขึ้นนะเราก็ถือว่า โชคดีที่มีพระคีลานุปถากเนี่ยอยู่ประจำวัดนะเราก็ให้พระคีลานุปถากเนี่ยดำเนินการดูแลรักษาหรือว่าสุขภาพในเบื้องต้นให้กับพระภิกษุสามเณรในวัดนะหรือว่าจะเป็นผู้คัดกรองก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาล อย่างพระสงฆ์เนี่ยก็จะดูแลเรื่อง การไปโรงพยาบาลการรับยาหรือว่าการรับประทานอาหารที่ถูกต้องอย่างนี้ส่วนสามเณรก็จะดูแลเรื่องการรักษาเบื้องต้นเช่นการทำแผลการให้ยาที่มันเป็นเบื้องต้นส่วน CG ที่อยู่ในวัดตอนนี้นะการพัฒนาของวัดเราเนี่ยก็เกิดเป็น Health Station หรือว่าศูนย์สุขภาพเนาะซึ่งแต่ก่อนก็จะเรียกว่ามีห้องสุขภาพ หรือว่าเรื่องห้องพยาบาลทั่วไป แต่ว่าวัดของเราเนี่ยได้พัฒนาเป็น Health Station เป็นศูนย์สุขภาพที่ มีบริการนักบริบาล CG เนี่ยได้ให้บริการตรวจวัดความดันปรึกษาเรื่องสุขภาพและยาเนาะทำให้คนที่มาวัดในชุมชนไม่จำเป็นที่คนในชุมชนเอง หรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่มาไหว้พระหรือ ญาติโยมที่ต้องการที่จะวัดความดันเพื่อ นำข้อมูลเนี่ยไปส่งต่อโรงพยาบาล ก็ไม่ต้องไปที่รพสตแต่ก็มาที่วัดได้นะเรื่องตอนนี้ทางรพสตได้จัด ให้ทางอสมเนี่ยได้ผลัดเปลี่ยนเวรกันมาอยู่ประจำนะซึ่งก็มีผู้ที่มาตรวจวัดความดันทุกวันเลยนะที่วัดของเราถือว่าวัดเราก็เป็นศูนย์กลางในการที่จะ ของชุมชนในด้านมิติของสุขภาพ ครับก็ส่วนในการพัฒนาบุคลากรของ ศูนย์นักบริบาลสร้างสุขชุมชนของเราเนี่ยก็มีการพัฒนาทั้งพระภิกษุสามเณรแล้วก็ CG แล้วก็มีหน่วยงานหลายๆหน่วยงานที่เข้ามาร่วมสนับสนุนในเบื้องต้นเนี่ยในการที่เรามีพระคิลานุปถากจำนวน 5 รูปนะเราก็คิดว่าศักยภาพของเราอาจจะไม่เพียงพอก็จึงได้ ติดต่อทาง ศูนย์อนามัยที่ 3 ได้เปิดในการจัดอบรมพระ CG นะเราก็ยกระดับ พระคิลานุปถากของเราให้เป็นพระ CG แล้วเราก็ได้เปิดหลักสูตรที่ทางมหาลัยสงฆ์ ได้มาอบรม นักบริบาล ให้กับสามเณรด้วยจำนวน 15 รูปขึ้นไป เพื่อเป็นนักบริบาลจิตอาสาที่จะช่วยเหลือในชุมชน ในส่วนการพัฒนาของเราก็มี นัก CG เนี่ยที่มีจำนวนที่จบผ่านหลักสูตรจำนวน 520 ชั่วโมง แล้วก็มี CG ที่จำนวน 70 ชั่วโมงนะของตามมาตรฐานเนาะบุคลากรของเราเนี่ยก็จะมีการพัฒนาต่อเนื่อง เนื่องจากว่าเราได้ มีการที่เราจะเปิดศูนย์เพิ่มเติมเราจะมีการยกระดับ พระ CG แล้วก็ CG ที่อยู่ในพื้นที่ของเราเนาะให้มีมาตรฐานมากขึ้น เพื่อที่จะรองรับเวลาที่เราจะไปดูแล ผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยติดเตียง หรือว่าที่จะต่อเนื่องเกี่ยวกับศูนย์ Health Station ของเราต่างๆ ที่อยู่ในวัดของเราทั้งหมด ก็คือเมื่อเราได้เกิดการคัดกรองเกิดขึ้นเนาะเราก็จะต้องดู บุคคลที่เข้ามาคัดกรองเนี่ยว่า เขาอยู่ในกลุ่มประเภทไหน ไม่ว่าจะเป็นประเภทที่ดูแลเรื่องสุขภาพดีอยู่แล้ว เราก็อาจจะแนะนำเพิ่มเติมเรื่องของการรับประทานอาหารเรื่องการดูแลสุขภาพเพิ่มเติมที่จะทำให้เขาได้มีสุขภาพดีขึ้น หรือว่า กลุ่มที่ต้องการ ดูแลตัวเองอะไรเงี้ยเราก็ แนะนำเนาะไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆแล้วก็กลุ่มที่ป่วยเนี่ยก็จะมีทาง CM เนี่ยเป็นคนที่จะให้ความรู้คำแนะนำในการรักษาอย่างเช่นสามเณรเนี่ยก็จะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นเนี่ยทาง CM คุณหมอเนี่ยก็จะมาให้ยานะ CG ก็จะเป็นเพียงแค่ผู้ประเมินคัดกรองอาการอย่างเงี้ยเราก็จะทำงานให้เป็น step ไปเพื่อให้ถูกต้องตามระเบียบเนาะแล้วส่วนประชาชนเนี่ยก็พอเรามีศูนย์เกิดขึ้นเนี่ย วัดทำให้วัดเราเนี่ยมีคนที่มาดูมา Health station เนี่ยมากก็จะมาคุยกับ นักบริบาล CG นะมาปรึกษาสุขภาพแล้วก็มาวัดความดันอย่างต่อเนื่องเลยอันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์แล้วกิจกรรมที่เราทำร่วมกันก็คือ ตอนนี้ทางรพสตเนี่ยได้สั่งให้เวลาที่ ในแต่ละหมู่บ้านจะต้องตรวจวัดน้ำตาลตรวจวัดความดันหรือว่าอะไรต่างๆก็จะใช้ Health Station เนี่ยเป็นศูนย์กลางในการที่ทุกคนต้องนัดพบมาเจอกันในเรื่องของมิติสุขภาพด้วยอันนี้ถือว่าอันนี้เกิดขึ้นที่วัดหนองลุงและเรา พูดถึงความสำเร็จของวัดหนองกระดูกเนื้อเราในฐานะเป็น วัดส่งเสริมสุขภาพ ดีเด่นเนาะที่เราได้ทำทุกมิติที่ผ่านมาเนี่ย เราก็อยากจะสร้างความยั่งยืนให้เกิดขึ้น อย่างต่อเนื่องโดยที่ เราก็ได้ทำมาตลอดจนเราได้มีศูนย์ นักบริบาลสร้างสุขชุมชน แล้วก็มี Health Station แล้วก็มีสถานชีวภิบาลที่กำลังจะดำเนินการเนี่ยให้ครบวงจรเพื่อตอบโจทย์ให้กับ การดำเนินงานของอำเภอลาดยาวซึ่งตามโครงการลาดยาวไม่ทิ้งใครข้างหลังโดยที่พระอาจารย์นั้นได้ไปเป็นที่ปรึกษาพชอ.ก็จึงมีการดำเนินตรงนี้ที่จะดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงหรือว่าผู้ป่วยระยะสุดท้ายที่เราจะทำกัน วัดเนี่ยควรจะเป็นศูนย์กลางของชุมชนในด้านของมิติสุขภาพที่จะเอื้อทุกส่วนให้เกิดขึ้นในการขับเคลื่อนภารกิจของงานสาธารณสงเคราะห์ก็ดีในงาน ส่วนของ ลาดยาวไม่ทิ้งใครไว้หลังก็ดีเนี่ยดังนั้นในตรงจุดนี้เนี่ยเราก็จะมีการจัดตั้ง นะให้มันเป็นมิติเรื่องของสุขภาพโดยแท้จริงโดยเราก็จะมีการสร้างอาคารคิรานสถานเป็นสถานที่ดูแลพระภิกษุอาพาธแล้วก็ผู้ป่วยระยะสุดท้ายที่เราจะทำแล้วเราก็จะมีการสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมโพธิธรรมสถานเพื่อที่จะเป็นศูนย์ ในการเรียนรู้เรื่องของปฏิบัติธรรมเรื่องกายจิตนะเพื่อที่จะดูเรื่องความเจ็บความป่วยความตายเป็นอะไรต่างๆแบบนี้เพื่อที่ให้เกิดขึ้นในวัดเพื่อความยั่งยืนเราก็มีกองทุนจัดตั้งกองทุนที่จะส่งเสริมให้กับสามเณรที่อยากจะไปเรียน ปริญญาตรีนะในสาขาสาธารณสุขนะเพื่อที่จะกลับมาดูแล แล้วก็ทำงานของในวัดเราด้วย แล้วก็อีกสำคัญที่สุดที่เรากำลังดำเนินการคือเรากำลังจัดตั้งมูลนิธิ นะที่จะ เป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยหรือว่าเป็นการสงเคราะห์ให้กับ ทุกส่วนในอำเภอลาดยาวนะเพื่อที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของมิติสุขภาพ
ค่ะก็ในเขตสุขภาพที่3นะคะเราก็ดูแลเรื่องการส่งเสริมสุขภาพพระสงฆ์นะคะภายใต้ธรรมนูญสุขภาพนะคะจากทั้งหมดนะคะในเขตสุขภาพที่3เรามีวัดอยู่ประมาณ 2,600 วัดนะคะในที่นี้เนี่ยก็มีวัดส่งเสริมสุขภาพอยู่ประมาณ 900 แห่งนะคะมีพระทั้งหมดเนี่ยประมาณ 10,000 กว่ารูปแล้วก็ในที่นี้นะคะเป็นพระคีลานุปถากค่ะ700 กว่ารูปนะคะแล้วก็ในการดำเนินงานเนี่ยเราก็จะมีความที่จะอยากเติมเต็มนะคะให้มีพระคีลาในสัดส่วน1รูปต่อ1ตำบลนะคะซึ่งในจำนวนนี้ค่ะอีกไม่เยอะนะคะประมาณอีก73รูปค่ะที่จะทำให้เรามีสัดส่วนพระคีลานุปถากนะคะ1วัดต่อ1ตำบลนะคะในการนี้ค่ะพระคีลานุปถากเรานะคะก็ได้มีการดำเนินการอบรมเพิ่มเติมความรู้นะคะให้เป็นพระ CG ค่ะในเขตสุขภาพที่3เราอยู่ก็มีอยู่ประมาณเกือบ100รูปนะคะปีนี้นะคะที่สำคัญเลยก็คือเราจะมีการส่งเสริมการ ดูแลสุขภาพพระสงฆ์นะคะด้วย Health Station at Temple อโรคยาสถานค่ะที่นี้นะคะเราจะพัฒนาศักยภาพพระคีลานุปถากค่ะให้เป็นผู้ที่สามารถใช้เครื่องมือในสถานีสุขภาพนี้นะคะในการที่จะให้ความรู้และก็ดูแลสุขภาพของตัวพระท่านเองอีกทั้งยังสามารถให้องค์ความรู้แล้วก็ให้คำแนะนำแก่ฆราวาสที่เข้ามาในวัดหรือในชุมชนรอบข้างของวัดนี้ค่ะหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าการดำเนินงาน Health Station at Temple อโรคยาสถานนะคะจะนำพาให้ทั้งพระนะคะและฆราวาสและชุมชนนะคะได้มีการส่งเสริมสุขภาพได้ตอบโจทย์ค่ะแล้วก็มีสุขภาพที่ดีกันทั่วหน้าค่ะ